Kinkliang.
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kinkliang ค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงกะทิหอยขมนะคะ หรือว่าแกงกะทิหอยจุ๊บนะคะ ก่อนอื่นเราก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ อ้าวเรามีอะไรบ้างที่เราต้องเตรียม เราก็ต้องเตรียมเครื่องแกงนะคะ อันนี้เป็นเครื่องแกงที่เราตำเอง เตรียมกะปินะคะ เตรียมหอยจุ๊บ อันนี้หอยจุ๊บเราสั่งซื้อมานะคะ สั่งซื้อมาแล้วเขาก็ทำมาให้เรียบร้อยเลย เราก็มาล้าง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 นะคะ ต่อไป เรามีกะทินะคะ วันนี้เราใช้เป็นกะทิขวดของอัมพวา ไม่ใช่สปอนเซอร์เรานะคะ แต่ว่าเราไม่เคยใช้เลยเราใช้ครั้งแรกสำหรับกะทิขวดยี่ห้อนี้ เดี๋ยวเราก็มาดูว่ารสชาติอร่อยไหมนะ ต่อไป เรามีใบ ลืมชื่อมันอีกแล้ว What? เรามีใบชะพลูนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
1 hour later.
เราเริ่มกันเลยด้วยการเอากะทิใส่ในหม้อนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปประมาณ1 แก้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตั้งกะทิให้ โดยระหว่างนี้เราก็จะใส่เครื่องแกงลงไป ใส่กะปิด้วย ตอนนี้น้ำแกงเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่หอยลงไป น้ำแกงเราก็ทำไม่เยอะนะ กะว่าพอท่วมปริมาณเนื้อหอยของเรา แกงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีปลาย่างนะคะ หรือปลานึ่งอะไรอย่างเงี้ย เราใส่ลงไปได้ด้วยนะ ประเดี๋ยวเราจะปรุงรสเขานิดหน่อยก่อนนะคะ ด้วยเกลือกับน้ำตาลนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยหอยขมเราก็จะหากันในท้องนาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเยอะ แล้วเราก็มีใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะตั้งให้เขาเดือดนะ ปิดฝาให้เขาเดือด ใส่น้ำตาลลงไปด้วย รสชาติจะได้กลมกล่อมละมุนละไมโอเคเดี๋ยวปิดฝานะคะ
2,000 years later.
โอเคค่ะตอนนี้หอยของเราเดือด เราก็ใส่ ใบชะพลูลงไปนะคะเพิ่มความหอม เดี๋ยวเราก็ให้เขาเดือดอีกทีนึง ชิมแล้วเราปรุงรสนะคะเมื่อกี้เราก็ใส่น้ำตาลกับเกลือเพิ่มอีกนิดนึงนะคะก็ อร่อยแล้ว โอเคนะคะเดี๋ยวเราปิดแก๊สเลย แกงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ มาเปิดฝาดูกันเลย โอ้โหร้อนระอุมาเลยค่ะ ดูชัดๆดูชัดๆ ตอนนี้เรายังจุ๊บเขาไม่ได้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาร้อนนะเราต้องตั้งให้เขาเย็นๆก่อน โอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กินเกลี้ยงเราด้วยวันนี้แกงหอยขม หรือแกงหอยจุ๊บของเราเสร็จแล้วค่ะสวัสดีค่ะ